หลังจากเกิดกระแสช็อกในวงการลูกทุ่ง เมื่อขนมศศิกานต์กนิษฐสุนทร ภรรยาคนสวยของนักร้องชื่อดังครูเต้ยอภิวัฒน์ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ หลายคนต่างก็จับตามอง และอยากรู้จักตัวตนของผู้หญิงคนนี้ให้มากขึ้น เพราะแม้จะกลายเป็นอดีตภรรยา แต่ความสวยและเสน่ห์ของเธอก็ยังไม่แผ่วเลยแม้แต่น้อย ขนมศศิกานต์เป็นสาวหน้าหวานที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เธอจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีวิทยา สอง และศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการ สาขาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่สำคัญ เธอเคยได้รับตำแหน่งดาวมหาวิทยาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีความสวยแบบไม่ต้องพูดเยอะ แม้วันนี้เธอจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่รูปร่างหน้าตาและความมีเสน่ห์ของขนมยังคงเปล่งประกาย ผิวขาวหุ่นเป๊ะ และความเป็นธรรมชาติที่สะกดสายตาทำให้เธอมีแฟนคลับติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้จะอยู่ในช่วงชีวิตที่เปลี่ยนแปลง แต่เธอก็ยังดูสดใส มั่นใจ และสตรองแบบผู้หญิงยุคใหม่ แฟนๆ ต่างก็ให้กำลังใจทั้งคู่ และชื่นชมในความสัมพันธ์ที่ยังคงรักษาหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดี แม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ความเป็นครอบครัวและความรับผิดชอบยังไม่หายไปไหน และแน่นอนว่าเส้นทางในวงการบันเทิงและโซเชียลของขนมศศิกานต์ก็ยังคงน่าจับตาอีกต่อไป